ใครจะไปคิดว่าแค่การนั่งแท็กซี่ในเกาหลีจะสามารถเกิดเหตุการณ์ที่น่ากลัวแบบนี้ขึ้นได้ มีผู้หญิงไทยคนหนึ่งต้องเผชิญกับคำพูดล่วงละเมิดของคนขับแท็กซี่ชาวเกาหลีคนหนึ่ง แถมยังเสนอให้เธอจ่ายค่าโดยสารด้วยการแลกด้วยร่างกาย นี่คือตัวอย่างคลิป
돈이 없어? 이거 타고 부산 갈까? 부산까지 이 택시비 없으면 몸으로 때우면 되지.
ถ้าไม่มีค่าแท็กซี่ไปปูซาน ก็ใช้ร่างกายแทนได้ใช่ไหม
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่เดินทางมาเกาหลีเพื่อท่องเที่ยว โดยเธอได้เรียกแท็กซี่ผ่านแอปเพื่อที่จะเดินทางไปยังสถานีรถไฟโซลเพื่อที่จะต่อ เค ที เอ็กซ์ ไปปูซาน ระหว่างที่นั่งแท็กซี่ไปได้สักพักหนึ่งคนขับแท็กซี่เนี่ยก็ได้ชวนคุยจะให้ฉันขับรถไปส่งเธอที่ปูซานเลยก็ได้นะ แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ได้ทำการปฏิเสธไปโดยบอกว่าไม่มีเงิน นอกจากบทสนทนาที่เห็นในคลิป ผู้ชายคนนี้ก็ยังได้มีการขอเบอร์โทรศัพท์ แล้วยังถามเธอว่าจะเดินทางมาเกาหลีอีกเมื่อไหร่ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ก็ได้ปฏิเสธไปบอกว่าไม่มีเบอร์โทร แล้วผู้ชายคนนี้ก็เลยพูดว่าเอาถ้าอย่างนั้นเราก็ติดต่อกันไม่ได้แล้วสิ แล้วยังมีการพูดจาแทะโลมเธอต่างๆนานา ตัวอย่างเช่น เธอมีแฟนหรือยัง แต่งงานหรือยัง เธอสวยขนาดนี้ทำไมถึงยังไม่มีแฟน อะไรประมาณนี้นะครับ จากบทสนทนาที่เห็นในคลิปสั้นๆเนี่ยทั้งสองคนสื่อสารกันโดยการใช้แอปแปลภาษา เนื่องจากผู้หญิงที่มาจากไทยเนี่ยสื่อสารภาษาเกาหลีไม่ได้ หรือว่าผู้ชายคนขับแท็กซี่คนนี้สื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้ก็เลยต้องมีการใช้แอปภาษาในการสื่อสารพูดคุยกัน หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เพื่อนฟังพร้อมเปิดคลิปเป็นหลักฐานให้ดู แล้วก็ได้พากันรายงานไปยังแอปเพื่อที่จะให้ผู้ดูแลแอปเนี่ยดำเนินการกับผู้ขับแท็กซี่รายนี้ ส่วนเรื่องของการแจ้งความผู้หญิงคนนี้ก็ได้เดินทางกลับไทยไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเพื่อนของเขาที่อยู่เกาหลีเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะสามารถแจ้งความแทนกันได้หรือไม่ แต่ว่าได้มีการเข้าไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สถานีตำรวจเพื่อที่จะดำเนินการต่อไป เพื่อนของผู้เสียหายยังทิ้งท้ายด้วยว่าอยากให้ทุกคนระมัดระวังในการเดินทางด้วยแท็กซี่ในเกาหลี ไม่ใช่ว่าแท็กซี่ทุกคนจะดีเสมอไป เพราะว่าเจอคอมเมนต์ของผู้ประสบเหตุการณ์คล้ายๆกันหลายคนเยอะมาก ทำไมแท็กซี่ในเกาหลีบางคนถึงกล้าทำแบบนี้ หนึ่ง การควบคุมจริยธรรมและจรรยาบรรณของคนขับยังไม่ทั่วถึง สอง ชาวต่างชาติส่วนใหญ่ไม่กล้าแจ้งความ จึงเกิดเหตุการณ์ถูกเอารัดเอาเปรียบและถูกคุกคาม สาม คำพูดที่ดูเหมือนหยอกล้อเป็นการล่วงละเมิดโดยไม่รู้ตัว เราจะสามารถมีวิธีป้องกันยังไงได้บ้างถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ แท็กซี่ทุกคันจะมีบัตรของคนขับติดอยู่ที่รถให้เราถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน เมื่อมีการประพฤติไม่เหมาะสมของคนขับแท็กซี่ ให้เราถ่ายคลิปวิดีโอไว้หรือบันทึกเสียงไว้เป็นหลักฐาน แจ้งเพื่อนหรือแชร์ location ให้เพื่อนแบบเรียลไทม์ ถ้าหากว่าเรารู้สึกไม่ปลอดภัยขอลงกลางทางในเขตชุมชน เกาหลีเป็นประเทศที่ปลอดภัยก็จริง แต่ก็อย่าชะล่าใจ เพราะจะทำให้การเดินทางของเรากลายเป็นฝันร้ายได้